สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนำชม วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่น บูชาครู วัดเชิงเขานะครับ ออกที่วัดเชิงเขานะครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทองลงยาสีแดงนะครับ รุ่นบูชาครูนะครับ หลวงพ่อรวย ออกที่วัดเชิงเขา อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ ส่องใบหน้าหลวงพ่อให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ นะครับ โฟกัสแน่โฟกัสละ เนี่ย ชัดๆครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เนื้อกระไหลนะครับ กระไหลลงยาแดงนะครับ อีกดูด้านหลังเหรียญนะครับ นี่ครับ หมายเลขเจ็ดเก้าสามนะครับรุ่นบูชาครูพศสองห้าหกสี่นะครับสร้างพศสองห้าหกสี่ นี่ครับโอ้โหกระไหลทองวิบวับเลยครับ นี่ครับกระไหลทอง ไหลทองวิบวับเลยหูห่วงไม่เจาะนะครับนี่ครับ พระแท้ดูง่ายสบายตานะครับนี่ครับโอ้ จำนวนการจัดสร้าง สี่พัน เหรียญนะครับเนื้อกระไหล จำนวนการจัดสร้าง สี่พัน เหรียญนะครับ ออกจากวัด ก็เหรียญละพันสองครับ นี่ครับรุ่นบูชาครูหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ว่า ออกที่วัด เชิงเขาจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นวัดสาขาหลวงพ่อนะครับโดยพระอาจารย์ นิวัฒน์เจ้าวาดวัดเชิงเขา ครับ ประธานการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับพศสองห้าหกสี่นะครับเนี่ยครับเนื้อกระไหลนะครับกระไหลวิบวับเหมือนทองเลยครับ เนี่ยครับ อืม วิบวับ เนี่ยครับ ลงยาแดงครับยาก็จะเป็นเกล็ดนะครับยาเป็นเกล็ด นี่ครับหูห่วงไม่เจาะนะครับ หูห่วงไม่เจาะยาก็จะเป็น เป็นเกล็ดนะครับนี่ครับ ลงพื้นยาสีแดงนะครับ เป็นเจ็ดนี่ครับ ส่องความสวยดูใกล้ๆเลยครับเป็นศิลปะ หลวงพ่อรวยปาสาธิกู้เนี่ยครับ เนื้อกระไหลลงยาสีแดง นะครับ ขอบกระหนกก็จะเป็น นี่ครับขอบกระหนกก็จะเป็น สีน้ำเงินนะครับนี่ครับ สวยงาม หูห่วงไม่เจาะเป็นรูป ไก่ สัญลักษณ์ไก่เป็นไก่ไก่แจ้นะครับ หันหน้าเข้าหาหลวงพ่อซ้ายขวา นะครับไก่แจ้ ขยายไก่แจ้ให้ดู นี่ครับนี่ครับ ไก่แจ้ ซ้ายขวานะครับ นี่ครับอือหือ ยาก็จะเป็น เกล็ดๆนะครับยา ลงยา จีวร ห่มจีวรสีเหลืองนะครับ นี่ครับโอ้โห สวยงามมาก ครับ พระแท้ดูง่ายสบายตา นี่ครับ งดงามมาก หลวงพ่อรวย วัดตะกู ออกที่วัดพระธาตุเชิงเขานะครับ สร้างมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อ กระไหลทองลงยาสีแดง เนื้อกระไหลทอง ลงยาแดงจำนวนการจัดสร้าง สี่พัน เหรียญออกจากวัดก็เหรียญละสองร้อยนะครับ ท่านใดชื่นชอบ วัตถุมงคล ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่อง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิป ดีๆทางช่องจะนำวัตถุมงคลมา รีวิวให้ทุกท่านได้รับชม เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ